สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ ตื่นเช้า เพราะว่ามาเปิดดวง <laughs> ยังเปิดไม่เสร็จพอดีคุณหมอมาเขาอยู่โรงพยาบาล แม่ก็จะมาตอบคอมเมนต์นะคะ มันคอมเมนต์ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละวันก่อน อืม อ่า มันเข้ามาคอมเมนต์ว่า ทำไมต้องมานั่งด่า อ่า ทำไมต้องมานั่งด่าคนที่แซะ มันว่าจังสี่อ่าทำไมต้องมานั่งด่าคนที่แซะ ใครแซะก็เอ่ยชื่อไปเลยมันว่าไง <laughs> มันจะให้แม่เอ่ยชื่อคนแซะ แหมพวกมึงนี่ก็โอ้ยจัดฉลาดน้อยไปนิดนึงนะ มึงคิดว่า ขนาดพวกมึงยังอวตารแซะหนองน่ะ เออ กูก็ด่าไปเรื่อยๆไหมวะ พวกมึงอวตารแซะมากูก็ด่าไปเรื่อยๆตามนั้นล่ะ มึงใจกูไปเอ่ยชื่อได้ไง กูยังไม่รู้มึงเป็นใคร แต่พวกมึงก็อวตารแซะกันสนั่นหวั่นไหวกูก็ด่าไปเรื่อยๆเช่นเดียวกันจ้ะ ไม่ต้องมานั่งด่าหรอก แน่จริงก็ไปด่าคนที่แซะสิ กูไม่รู้สิมึงเป็นใคร มึงอวตารกันไงคะ เออ ถึงรู้กูก็พูดไม่ได้ค่ะ <laughs> เออ มันเข้าข้อกฎหมายแล้วใครจะรับผิดชอบกูล่ะ กูไม่ได้มาช่วยน้องเพื่อโดนคดี ถึงกูไม่ได้ฉลาดมาก กูก็อาจจะโง่อยู่นิดหน่อย เข้าใจยัง เข้ามานี่โอ้ย ป้า อย่าไปยุ่งในคนในองค์กรเขาเลย กูไม่ได้เป็นป้ามึง กูไม่มีหลานชั่วแบบมึงน่ะ อย่ามาเสอะเรียกกูป้า ลูกหลานกูไม่ได้ชั่วแบบนี้ โถ ป้าอย่าไปยุ่งกับเขาเลย มึงไปเตือนตัวเองเถอะว่ามึงหยุดแซะเขาได้ยังไอ้พวกแซะน่ะ แซะทุกวันล่ะ กูไปจอบดูอยู่ มึงคิดว่ากูไม่เห็นเหรอ เพียงแต่กูไม่คอมเมนต์แค่นั้นล่ะ กูจะไม่ไปแสดงกล้ามดากช่องคนอื่น แต่พวกมึงนี่มันแม่จริงๆเลย แต่ กูก็แคปไว้อยู่นะที่เข้ามา นี่มันพื้นที่ของกูนะ ถ้ากูจะดำเนินคดีกูก็ดำเนินคดีได้ เพราะมันเป็นพื้นที่ของกู อืม นะคะ คือเขาพูดอยู่ในพื้นที่ของเขา แต่เขาก็ไปได้ข้อมูลมาละ อ่า เพราะ เอฟ ซี ก็ส่งมาให้แม่อยู่ ว่ามีใครบ้าง แต่ยังว่าแหละพวกนี้มันก็ไม่กล้าเปิดหน้า อวตารจนเป็นสันดานไปแล้วอะ มันไม่ใช่นิสัยเราก็สันดาน แซะนู่นแซะนี่แซะทุกวันแล้วแต่มันจะแซะ อืม บางคนก็แสดงกล้ามดากทำเป็นอ่าอัดคลิปกูไปฟ้องไอ้คางคก <laughs> ไอ้คางคกก็กลัวตายทีนี้ไม่กล้าเปิดคลิปกูตรงๆ ได้แต่เอิมอ้ำอึมอึ้งเอาแต่เสียงกูขึ้น โถ เปิดสิจ้า เปิดจ้า เปิดให้ชัดๆจ้า เอ่ยชื่อกูชัดๆหน่อย ชื่อจริงกูทวีใจทัศน์จัดไปเลยจ้า <laughs> เออ คิดจะเล่นงานกูกล้าๆหน่อย แหม มันชื่ออะไรวะ มันชื่ออะไรวะ เดี๋ยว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  อืม มีสายรายงานอยู่ อ่า เอามันชื่อไอ ไออะไรวะ ไอคุกคุกเหรอ อ่า ไอคุกคุก อ่า พงพงวอวออะไรนี่แหละ ชื่อมึงก็ โอ้โห รู้สึกมึงจะอยากเข้าคุกเหลือเกินนะ อืม ไอ้คุกวงวงพงพงอะไรนี่แหละ <laughs> แหม ไม่มีอะไรทำเหรอจ๊ะ จริงๆแล้วมึงก็ ไหนๆก็แคปแล้ว มึงก็ไปโพสต์เลย โพสต์ได้เต็มที่เลยจ้ะ เอาแบบชัดๆจักจัก เอ่ยชื่อกูชัดๆเต็มๆไปเลย อ่า เดี๋ยวกูจะไปเชียร์มึงทีนี้ เดี๋ยวกูไปกดไลค์ให้ เออ เวลากูขึ้นไลฟ์นี่โอ้ยแต่ละตัวเนี่ยทำทำเป็นพูดดีนะ อ่าทำแบบว่าอย่าไปยุ่งกับเขาเลย อ่า มันเป็นเรื่องของภายในองค์กรเขา ป้าเป็นใคร มึงแล้วเป็นใคร มึงเป็นคนในองค์กรหรือ คนในองค์กรน่ะไม่มีสิทธิ์มายุ่งกับกู แล้วก็ไม่มีสิทธิ์มาหยุดกูด้วย เพราะกูไม่ใช่คนในองค์กร กูบอกแค่นี้แล้วกูก็ไม่คิดจะไปยุ่งกับองค์กร ถ้ากูจะยุ่ง กูจะยุ่งแต่คนที่เล่นงานอุ๋งอิงเท่านั้น แต่ทุกครั้งที่กูขึ้นมาพูด เพราะกูได้ข้อมูลมา ว่าพวกมึงแซะน้อง แค่นี้ค่ะ ส่วนคนในองค์กรใครจะโดนไงกูไม่เกี่ยว เพราะกูไม่ได้ กูไม่ได้ไปวุ่นวายกับองค์กรอยู่แล้ว กูเป็นคนนอก แต่กูเชียร์คนคนหนึ่งที่พวกมึงแซะ เมื่อคนที่กูแชร์โดน กูเชียร์โดนเล่นงาน กูก็ต้องมาช่วยเขา เพราะให้เขามาต่อสู้กับพวกมึงเขาไม่สู้หรอกค่ะ เพราะว่าเขาไม่คิดจะสู้ตั้งแต่ทีแรกแล้ว แต่พวกกูในฐานะที่กูได้มีวันนี้ เพราะเขากูก็ต้องทดแทนบุญคุณ กูเป็นคนไม่เนรคุณคนน่ะ มึงก็ไปคิดดูว่ากูเป็นคนยังไงนะ ก็ดีกว่าแบบว่า เออ ผมมีมือนี้กับไปอีหลายกอีหลาไว้เนื้อหัว แต่เบื้องหลังก็ทำร้ายน้อง เออ ปล่อยให้คนมาด่ามาแซะ ทุกวัน ไอ้คางคกเนี่ย อย่ามาเทียบกับกูเลยค่ะ เทียบไม่ติดหรอก ระดับความกตัญญูเนี่ย มึงสู้กูไม่ได้หรอก ถ้ามึงทำเหมือนกูไม่ได้ อย่ามาวัดรอยตีนกับกูนะ ไอ้คางคก ไอ้ทุกตัวที่เข้ามาคอมเมนต์เล่นงานกูนะ มึงเข้ามากูบล็อก เออ กูบอกไว้ก่อน แล้วก็ชอบจังเลย กูเพิ่งรู้ว่าพวกที่ยิงช่องกูนี่ อ๋อ พวกเดียวกับไอ้คางคกนี่เอง กูนึกว่าใครสักทีวะ มายิงช่องกูทุกวันทุกวัน อ๋อ ขี้ตีน พวกขี้ตีน อืม พวกขี้ตีน ไอ้คางคก มึงก็จำไว้ มึงก็ทำมาหาแดกเหมือนกูนี่แหละ มึงก็ทำช่องเหมือนกูนี่แหละ เหนือฟ้ายังมีฟ้าเว้ย เหนือโชคชะตาก็คือเวรกรรม เดี๋ยวมึงจะเจอของแข็ง กูทำอะไรมึง กูไม่คิดทำอะไรพวกมึงหรอก แต่คนที่ใหญ่กว่ากูมี คนที่เขาไม่ยอมให้มึงเหยียบย่ำมีค่ะ เออ มึงจำปากกูไว้ แต่กู กูไม่คิดทำร้ายใคร เพราะกูถือว่ากูไม่ได้มาเพื่อจะฆ่าใคร แต่กูมาเพื่อเตือนตัวเองว่าอย่าลืมบุญคุณคน กูจำแค่นี้ค่ะ ใครที่เคยให้โอกาสกู ทำให้กูมีวันนี้ กูจดจำ แต่ถ้าคนที่มีพระคุณกับกูโดนเล่นงาน กูก็ไม่ยอม กูคิดแค่นี้ อ่า พวกมึงมาเล่นงานกูทุกวัน มายิงช่องกูขนาดเมื่อคืน กูจะลงอยู่แล้ว ยิงกูอยู่นั่นแหละ โอ้ยิงหาสะแตกไง เที่ยงคืน ไอ้สี่ห้าทุ่ม ก็ยิงกูอยู่นั่นแหละ ยิงทำไม เออ ยิงแล้วได้อะไร พวกมึงรู้ไหม ยิงช่องกูเนี่ย สุดท้ายพวกมึงก็เป็นสแปม เป็นเชื้อโรค ไปช่องไหนก็คนลงหวบหวบ นี่คือชะตากรรม ระบบเขาใจพวกมึงเป็นเชื้อโรค แต่ยังว่าแหละ พวกมึงก็พร้อมจะเป็นเชื้อโรคในในโซเชียลไง พวกเชื้อโรคในโซเชียล พวกคิดดีไม่เป็น อืม ไปชอบใครก็ชอบต่างคนต่างชอบ ไม่ต้องแซะ ถ้ามึงไม่แซะกูก็ไม่แซะ จุดเริ่มต้นจากพวกมึงทั้งนั้น กูนี่คิดจะพูดเรื่องอื่นสนุกสนาน มีเรื่องให้พูดตั้งมากมาย เออ อย่างว่าแหละแสงไม่มี ก็ต้องไปแกะ ไปแกะ ไปแซะคนที่เขามีแสง ไม่อย่างนั้นเงียบมืดมิด มิดจีรีนะคะ อืม คิดชั่วคิดเลวมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ คนจะดีจะชั่ว เดี๋ยวนี้เขาดูออก เพราะมันมีกล้องแล้ว ทุกคนมีกล้องแล้ว นะ นี่โชคดีอย่างหนึ่ง เราไม่ได้ไปว่าใครโดยไม่มี ไม่มีมูลความจริง เราว่าด้วยการที่เราเห็นจากคลิปต่างๆ และมันก็ประจานตัวเองไปทุกวัน สันดานนิสัย เขาก็ดูจากคลิปต่างๆที่เขาเห็นแหละว่ามึงเป็นคนเช่นไร ทุกตัว ทุกการคอมเมนต์ แต่คนอย่างกูไม่เคยคิดทำร้ายใคร กูบอกตรงๆ แต่ถ้ากูต้องพูดก็อยากให้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง พัฒนาขึ้น กูพูดแค่นี้ อุ้ยจะเป็นจะตาย บูลลี่เขาทำปากบิดปากเบี้ยว อ่า กูบอกแล้วช่องกูชมเพื่อความบันเทิง อย่ามาจริงจังอะไรกับช่องกูเลยค่ะ เออ บางทีกูก็เล่าความฝันน่ะ <laughs> แค่กูเล่าความฝันนิดๆหน่อยๆจะเป็นจะตาย เขาบดิ้นกันละตัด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 เว้ยกัดหำตายได้แม่ กัดหำตายได้แม่ เป็นผู้หญิงก็กัดช่องคลอดตายไปเลย นะจ๊ะ มาเดือดร้อนอะไรกับความฝันของกู เออ กูสิฝัน กูสิ อ่า เล่านิทาน มันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลไหมวะ กฎหมายมันไม่ได้ห้ามว่าห้ามเล่านิทาน ห้ามฝัน ไม่มีจ้ะ ไม่มีกฎหมายห้ามฝันนะคะ กฎหมายเขาไม่ได้ห้ามเล่าความฝัน เพราะนั้นกูมีสิทธิ์ แต่ความฝันกูอาจจะไปตรงกับใครบางคนหรือเปล่า ออกมาดิ้นแทะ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 ไปอัดคลิปมันมา ไปอัดคลิปมา อัดคลิปกูแล้วไง แน่จริงก็ประจานกูไปเลย โชว์หน้ากูด้วย อ่า กูจะได้เล่นงานถูกตัว <laughs> กูจะได้ไม่งมอยู่ กูจะได้แน่ใจมั่นใจ โอ้ อันนี้เรียบร้อยแล้ว เข้าทางกูทุกอย่างแล้ว กูจะได้จัดการทีเดียว คนอย่างกู ถ้าไม่แน่นกูไม่ทำ กูบอกแค่นั้น ทำไปเรื่อยๆนะจ๊ะ อัดคลิปกูไปเรื่อยๆ เออ แต่กูอยากจะขอให้พวกมึงโชว์หน้ากูด้วย อืม จะได้รู้ว่า มึงจะได้มืดหรือมึงจะได้สว่าง มึงไปคิดดู โชว์หน้ากูชัดๆหน่อย นะจ๊ะ อ่า คิดจะเล่นงานกูก็กล้าหน่อย อย่ามาเห่ามาหอนเลยค่ะ เสียเวลา เปิดหน้ามาค่ะ อันนี้อวตารก็มาแต่ละตัว อ่า หน้าตาก็จะเป็นไพ่กูแล้วไม่แน่ใจว่าเป็นคนหรือผี นะ หรือว่าเป็นหมากูยังไม่รู้เลย โอเคนะจ๊ะ ฝากถึงถ้าไม่ได้แซะก็อย่าดิ้นจ้ะ กูแค่เล่าความฝันและเล่านิทานและมันก็ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าบนโลกนี้ เอาอะไรกับความฝันของกูจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี ลุงแม่ทุกคนขอไปถ้าพูดจาไม่เพราะนะจ๊ะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป